สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ก็ผมคุณลุสอับดุลลาฮิมกันในช่องบอลสามเมอร์นะฮะก็วันนี้ผมจะมาสอนเปลี่ยนของ drop monster หรือว่าสิ่งมีชีวิตต่างๆด้วย command block นะผมก็เป็นสูตรใหม่ล่าสุดเลยนะผมก็คิดขึ้นมาต้อนรับปีใหม่เลยนะครับผมโอเคก็เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราไปดูกันเลยดีกว่าครับผมว่าเราจะเปลี่ยนของ drop monster ยังไงนะผมโอเคไปดูกันเลยแล้วก็ก่อนที่เราจะเริ่มทำระบบเนี่ยเดี๋ยวเรามาทดสอบกันก่อนดีกว่าผมว่าประสิทธิภาพของมันจะเป็นยังไงครับผมก็ผมจะโยนซอมบี้ออกมาผมเพราะว่าผมเลือกตัวซอมบี้เอาไว้นะฮะแล้วก็ฆ่าเลยฮะปึ๊บปึ๊บ
ว้าว
เห็นไหมฮะมันก็จะมีของที่เราใส่ไว้ drop ออกมาผมก็เลือกให้เป็น diamond นะผมมันก็ drop diamond แล้วนะผมแค่นี้ลองฆ่าอีกนะฮะปึ๊บก็เป็นประมาณนี้เลยนะผมอ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยดีกว่าผมว่าทำยังไงนะฮะโอเคครับก็เดี๋ยวเรามาเสก command block กันเป็นอย่างแรกเลยกันนะฮะก็ให้ทำการเปิดช่องแชทขึ้นมาครับ เปิดช่องแชทมาอย่างนี้แล้วก็พิมพ์ทับ give เว้นวรรค @p เว้นวรรค command ขีด block ครับผมแบบนี้ก็จะได้การเสก command block แบบนี้นะฮะแล้วก็กด run เลยนะฮะปึ๊บโอเคเราก็จะได้ command block มา1อันนะผมต่อไปเนี่ยให้เราเสกอีกอันนึงก็คือ structure block นะผมกดเปิดช่องแชทขึ้นมาอีกนะครับผมแล้วพิมพ์ทับ give เว้นวรรค @p เว้นวรรค struc r นี่มาแล้วนะผมนี่บล็อกดำๆม่วงๆครับผมอันนี้เลยนะฮะ ture แล้วก็ขีด block ผมก็ใช้2บล็อกนี้ครับผมแล้วก็ run เลยปุ๊บเราก็จะได้2บล็อกนี้ครับผมบล็อก command block กับบล็อก structure block ครับผมแบบนี้ก็เป็นอันเรียบร้อยผมโอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยดีกว่านะฮะโอเคครับก็ขั้นแรกเนี่ยให้วาง structure block เลยนะฮะปุ๊บแบบนี้แล้วก็มันก็จะมีขอบสีขาวอะไรแบบนี้เราก็ไม่ต้องสนใจครับผมให้เข้าไปที่ structure block เลยฮะโอเคแล้วก็ให้เรามาดูตรงนี้ผมตรงตัวเลขพวกนี้ตรงไซส์อะไรตรงนี้นะผมให้เราเปลี่ยนตัวเลขเนี่ยจากเลข5เป็นเลข1นะฮะปึ๊บเลข1แบบนี้เปลี่ยนไปเลยโอเคเป็นเลข1นะฮะโอเคแล้วก็มาดูฝั่งนี้ต่อผมเปลี่ยนจาก-1เป็น1ฮะปึ๊บเป็น1แบบนี้โอเคพอเราตั้งค่าตัวเลขตรงนี้เป็นแบบนี้ผมก็ให้เรากดออกได้เลยนะฮะปึ๊บแล้วก็จะสังเกตว่า structure block ของเราเนี่ยมันจะแบบมีขอบมาอยู่ด้านบนหัวแบบนี้นะผมก็เป็นอันใช้ได้นะฮะก็ต่อไปเนี่ยให้เราโยนไอเทมที่เราต้องการจะให้มัน drop นะผมอยู่บนหัวของ structure block นะฮะก็ผมจะให้มัน drop เป็นทองแล้วกันนะก็โยนทองไปบนหัวของ structure block เลยนะฮะปึ๊บโยนไปแบบนี้ผมก็โยนไปแบบนี้เลยนะฮะพอเราโยนไปปุ๊บเนี่ยก็ให้เข้าไปที่ structure block นะฮะเราก็สังเกตเห็นว่าใน structure block เนี่ยมันจะมีไอเทมที่เราโยนไว้อยู่นะผมแบบนี้เลยนะฮะโอเคต่อมาก็ให้เราทำการตั้งชื่อของ structure ของเรานะฮะก็ผมจะตั้งชื่อว่าอะไรดีตั้งชื่อว่า GG แล้วกันนะฮะโอเคแล้วก็กด save นะผมนี่ตรงนี้ save ปึ๊บโอเคมันก็จะเขียนว่า structure อะไรเมื่อกี้ครับผมโอเคก็ใช้ได้แล้วนะฮะก็ออกมาโอเคสำหรับขั้นตอนแรกก็เสร็จนะผมโอเคก็เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปกันเลยนะฮะก็ขั้นตอนต่อไปให้เรากดย่อผมแล้ววาง command block 2อันนะฮะปึ๊บปึ๊บแบบนี้ครับผมให้command block เนี่ยมันหันหน้ามาในทางเดียวกันแบบนี้นะฮะก็ถ้าเกิดเป็นแบบนี้แล้วก็เป็นอันใช้ได้ผมแล้วก็ให้เข้าไปที่ command block อันแรกฮะ แล้วก็เราสามารถกดตรงนี้ได้ผมในตรงตุ่มบวกเนี่ยเห็นปะตรงเนี้ยสามารถกดเพื่อขยายเข้าไปได้ผมให้มันพิมพ์กว้างๆกว้างๆขึ้นนะผมโอเค ก็ให้เราพิมพ์ว่าทับ execute เว้นวรรค @e type เท่ากับ item นะผม แล้วก็comma name เท่ากับ แล้วก็ใส่สัญลักษณ์แบบนี้ผมเห็นปะคล้ายๆลูกน้ำสองอันนะผมใส่ไปแล้วผม แล้วก็เขียนชื่อของไอเทมที่สิ่งมีชีวิตตัวนั้นมันตายและ drop นะผมก็อย่างเช่นซอมบี้เนี่ยเวลามันตายมัน drop เนื้อเน่านะผมเห็นไหมมัน drop เนื้อเน่าใช่ไหมฮะเราก็เอาชื่อเนื้อเน่าเนี่ยไปใส่ใน command นะผมเห็นปะเนี่ยตัวเนี้ยพอเราเขียนคำว่า name ปุ๊บเท่ากับแล้วก็ใส่สัญลักษณ์นี้แล้วก็เติมชื่อที่ไอเทมตัวนั้นมันไอเทมนั้นมัน drop นะผมก็ผมใส่ชื่อของเนื้อเน่าลงไปแล้วนะฮะแล้วก็สัญลักษณ์นี้อีกทีหนึ่งแล้วก็วงเล็บปิดนะผมแล้วก็เว้นวรรคตัวหนอนตัวหนอนหนึ่งตัวหนอนแบบนี้นะฮะแล้วก็พิมพ์ structure load แล้วก็ใส่ชื่อที่เราเซฟไปผมก็คือผมตั้งชื่อว่า gg ใช่ไหมผมก็ใส่gg ไปนะผมแล้วก็เว้นวรรคตัวหนอนตัวหนอนหนึ่งตัวหนอนแบบนี้นะครับผมก็ให้พิมพ์ไม่ถูกนะผมแล้วก็ใส่ชื่อตรงนี้ให้ถูกด้วยนะผมโอเคก็ออกนะฮะพอออกปุ๊บเนี่ยก็ให้เราตั้งค่า command เป็น repeat นะผมแล้วก็ always active นะผมนี่แบบนี้ตั้งค่าเป็น repeat always active นะผมแล้วก็พิมพ์ไม่ถูกแบบนี้ก็เป็นอันเรียบร้อยผมออกมาได้เลยปุ๊บโอเคเดี๋ยวเรามา command ต่อไปกันเลยนะฮะ command ต่อไปก็ให้เราตั้งค่าเป็น change conditional แล้วก็ always active ผมแบบนี้change conditional always active นะฮะแล้วก็เข้าไปที่ command นะผมแล้วก็พิมพ์ว่าทับ q เว้นวรรค @e วงเล็บเปิด type เท่ากับ item comma name เท่ากับแล้วก็สัญลักษณ์แบบนี้แล้วก็ชื่อเนื้อเน่าลงไปนะผมแบบนี้นะฮะโอเคก็เป็นอันเรียบร้อยผมตั้งค่าให้เรียบร้อยนะฮะก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะผมทีนี้เนี่ยเราก็ลองฆ่าซอมบี้ดูนะฮะปึ๊บปึ๊บเห็นไหมฮะได้แล้วผมเรียบร้อยแล้วนะฮะสำหรับคำสั่งนี้ครับผมเห็นปะถ้าเกิดเราสังเกตว่าเฮ้ยบางครั้งทำไมมันไม่ drop นะผมที่มันไม่ drop เนี่ยเป็นเพราะว่าเราฆ่าซอมบี้รอบนั้นเนี่ยซอมบี้มันไม่ drop เนื้อเน่านะผมมันเลยไม่ drop นะอย่างเงี้ยก็คือมันไม่ drop เนื้อเน่าครับผมก็จะประมาณนี้นะผมประมาณนี้เลยนะฮะปึ๊บปึ๊บโอเค ก็ประมาณนี้ครับผมโอเค ต่อมาเนี่ยเรามาดูวิธีการปิดแท็บคำสั่งรบกวนที่มันขึ้นมาบ้างดีกว่าผมเนี่ยตรงนี้บ้างมันจะมีขึ้นมาบ้างเนี่ยก็สามารถปิดได้โดยการพิมพ์นะผมว่าทับ game ครับผมทับ game rule e แบบนี้นะฮะแล้วก็วรรค command block ครับผมแล้วก็ output ครับผมแบบนี้แล้วก็วรรค false ครับผมแบบนี้ก็จะเป็นการปิดแท็บคำสั่งรบกวนไปเลยนะผมก็ลอง run ดูนะฮะปึ๊บแล้วทีนี้เราลองฆ่าอีกครับผมปึ๊บปึ๊บปึ๊บเห็นไหมมันก็จะไม่มีอะไรรบกวนแล้วผมก็ถือว่า drop ได้ smooth มากเลยนะผมประมาณนี้เลยนะผมก็ถือว่าเยี่ยมมากเลยนะฮะโอเคครับผมเรามาถึงขั้นตอนสุดท้ายกันแล้วผมก็คือการเพิ่มระยะ command นั่นเองนะผมก็ให้เราไปยืนข้างๆ command นะผมแบบนี้มายืนข้างๆแบบนี้นะผมประมาณนี้ แล้วก็ให้เราเปิดช่องแชทขึ้นมาครับผมแล้วพิมพ์ทับ t tick ครับผมแบบนี้ticking area ครับผมแบบนี้แล้วก็ inga R E A ครับผมแล้วก็วรรค A D D แบบนี้เป็นวรรคตัวหนอนตัวหนอนตัวหนอนนะผมเป็นวรรคตัวหนอนตัวหนอนตัวหนอนแบบนี้สองจุดนะผมแล้วก็เติมชื่อเข้าไปครับผมก็ชื่ออะไรดีชื่อ GG เหมือนเดิมแล้วกันนะโอเคแล้วก็ run ปุ๊บ ก็จะเป็นการเพิ่มระยะ command แล้วผมทีนี้ผมจะลองไปไกลๆแล้วลองฆ่าดูนะผม command ก็ยังทำงานอยู่นะฮะ ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บก็จะประมาณนี้แล้วผม โอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยผมก็เป็นการเปลี่ยนของ drop monster ที่สนุกมากๆเลยนะผมแล้วก็ถือว่าค่อนข้าง smooth มากนะผมในการ drop นะฮะโอเคก็สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้กันครับเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับ